รถติดกันเต็มหมดแล้วล้รมรถเปมคนยังงูนะอืมกันเต็มเต็มบางมันจั้มรถไอเพิ่อนวันนี้จันอยู่อำื้อขํำเกือบข่ำเลยอาโมงเย็นวันนี้จันไม่ไว้